อันนี้เป็นข้าวต้มข้าวต้มนึ่งใช่ไหมแม่
ข้าวต้ม ต้ม
ข้าวต้มมัด
ต้มข้าวต้ม
ก็บ้านเองเขาเรียกอะไรหึ
เขาก็เรียกข้าวต้มมัน
<laughs> หาเรื่องคุยไปอย่างนั้นแหละ
เขาก็เรียกข้าวต้มมัด
แม่แม่พี่พี่ป้าป้าเขาคิดถึงอะเนาะ ใน YouTube กับในแฟนเพจไหม หลังจากร้องเพลงสวยขยี้ใจไปไง <laughs> เนี่ย หิวเลยอะแม่แล้วกล้วยนั้นแม่ใส่เกลือหรือใส่ไอไหม
ใส่
หอมมาก
หอมยังไงยังไม่ได้ต้มเลย
นี่คือผลิตผลจากสวนภาคินนะคะกล้วยนะคะใหญ่มากนี่แม่โชว์เถอะ <laughs> เนี่ย
หน่วยใหญ่มาก
หน่วยใหญ่จริงๆแกเอ้ย
หน่วยใหญ่จริงๆ จริงๆแหละเนาะ
ผมคือสวยแท้แม่
ฮะ
ผมคือสวยแท้
กับคนมันสวย
เออ เอาวันนี้คือใส่เต็มลูกเลยเหรอแม่
ใส่เต็มลูกเลย
นี่ปกติปีกายแม่ยังผ่าครึ่งอยู่เลย
ที่ได้หวานหวาน
เอ้าแต่ก่อนแม่ยังผ่าครึ่งอยู่เลย
กล้วยมันมากกล้วยมันเยอะ
อ๋อกินให้แบบจุกไปเลยใช่ปะ
ใช่ กล้วยมันเยอะกล้วยเจ้าของไม่ได้ซื้อใคร
ลมวันนี้แรงมากนะคะโคราชตอนนี้ขึ้นสิบเจ็ดนะ
ที่เจ็ดองศานี่
ใช่
ไม่หนาวหรอกนะเด็ดออกแล้วหายหนาวแล้ว
กลืนน้ำลายตามเลยค่ะทุกคนได้ยินเสียงกลืนน้ำลายไหมเมื่อกี้ <laughs> เอาอะไรมัดล่ะแม่ทีเนี้ย
อืม ตอก
นี่ไง
ไม่ตอก
ก็อย่างนี้แหละเนาะก็บ้านเอง คนเฒ่าคนแก่ไม่กินหมากไม่เลี้ยงหลานก็ทำข้าวต้มมัดนี่แหละ
บ้านอืม อ่าทำแนวอยู่แนวกินนี่แหละ
คือเดินไปทางไหนก็คือมีแต่ของกิน
ใช่
ลงไปที่เจอต้นกล้วยแล้วอยากกินน้ำอ้อยก็เดินเข้าไปตัดได้เลย คั้นเอาเลย <laughs> อ้อยก็อยู่ข้างหลังนะคะ
โอ้ยมันแข็งมันดิ เขี่ยวไหวหรือ
นั่นแหละ
อืม
เมื่อกี้ดูข่าวอยู่ เอฟ ซี เอฟ ซี ข่าว
ได้
ยวนนิว
ดูข่าวทุกวัน ติดตามข่าว
สวยมากนี่ เอฟ ซี นะคะใครคอมเมนต์อะไรมาเห็นหมดที่เขียนว่าแชร์น่ะแกเล่นเองเด้อแต่ไม่ได้เม้นไม่ได้พิมพ์ไอด็อก
ไม่พิมพ์ดอกแค่แค่แค่แช่เฉย
มองมองไม่เห็น แชร์เฉยๆนะกดแชร์กริ้งนิ้วก้อยกดกริ้งกริ้ง
ๆข้าวเหนียวใหม่มันอ่อนเนาะเนี่ย อ่อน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 นี่เนี่ย
เอาแม่ยิ้มให้กล้องเธอเหอะ เนอะ
ปลาคือไม่คัดมากแหละ
นี่ก็เมื่อกี้เพิ่งฝากซื้อหมากยี่สิบบาทหมากอันนี้เขาเรียกว่าหน้าอะไรฮือแม่
อืม หน้าขาว
หน้าขาวเนาะ
จ้ะ
หน้าขาวนะไม่ใช่หน้าแดงเด้อ
หน้าขาว
เขาจะกินคนละอย่างเด้ออันนี้ถ้าแม่ยวนกินเนี่ยก็กินหมากหน้าขาว
หมากหน้าขาว
ถ้าหน้าแดงมันจะไม่ไม่ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่ลอย <laughs> ไม่
ว้าย